Moft cooling laptop stand เป็นการลดอุณหภูมิของคอมพิวเตอร์โดยที่แบบว่า stand มันลดอุณหภูมิได้ไงวะ ไม่มีพัดลม Moft ตัวนี้ออกแบบมานะครับ จริง ๆ แล้วมันดีไซน์มาเหมือนแบบสำหรับให้ใช้กับพวก macbook เท่านั้นนะ เพราะคอมพิวเตอร์พวก PC ทั้งหลายเนี่ยมันระบายความร้อนที่ตูดอยู่แล้วแล็ปท็อปของ macbook ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ต้องพูดจริงว่ามันเป็นแล็ปท็อปที่ระบายความร้อนได้ดีที่สุดในโลกเลยนะ พวกของ Mac เนี่ยมันไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ทำงานนานๆมันก็มีร้อนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้เจ้าตัวแบบเนี้ยเป็นทั้งฐานแล้วก็เป็นตัวลดอุณหภูมิเนี่ยมันมีอยู่ใน Kickstarter นะตัวเนี้ยมันคือ graphene เขาบอกเป็นอันแรกเลยนะ world first เลยนะครับนี่ graphene ไม่ใช่คาเฟอีนนะ graphene
graphene เนี่ยนะครับเป็นวัตถุที่ยืดหยุ่นที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลยนะครับที่สามารถลดความร้อนได้ดีที่สุดเลย สามารถดูดความร้อนจาก CPU ของ Macintosh นะมาสู่ชั้น nano layer เพื่อช่วยระบายความร้อนอีกทีครับ
ข้างหลังก็เขียนเลยเปิดมาเขียน graphene โหตรงนี้หล่อ ฝั่งนี้บ้าง graphene มันเป็นแบบเป็นชั้นหนึ่งของคาร์บอนนะ มันมีโครงสร้างแบบเรขาคณิตนะครับ คุณสมบัติที่สูงที่สุดพิเศษที่สุดของ graphene เนี่ยนะ มันช่วยลดความร้อนได้นะครับ นี่ครับตามที่เขาบอกมานะ สามารถลดอุณหภูมิของคอมพิวเตอร์ได้ 6-8 องศาเลยตะเกียวหน้าไปแตะนะครับ โอ้โห ความมันที่หน้านะฮะ เลอะหมดเลยต้องเช็ดออกนะครับ เนี่ยวัสดุของมัน graphene คือตรงเนี้ยนี่คือเย็นๆ คือจับเลยอ่ะเย็น เนี่ยผมแตะรู้สึกว่าเย็นนะ เวลาจะใช้เนี่ยเราก็ต้องลอกออกนะครับ อ่าน manual นิดนึงนะครับ ติดแบบนี้เลย ติดมาแล้วนะฮะถ้ามันไม่เจ๋งจริงผมไม่ยอมติดนะเนี่ยพูดจริง
กาวข้างหลังเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า removable glue นะครับ สามารถดึงออกได้หลายครั้งมากเลย เขาก็ออกแบบใหม่นะครับ เพื่อให้ถอดง่ายแล้วก็ใส่ง่ายหลาย ๆ ครั้งได้ครับ
นี่ครับมันมีเห็นปะฮะ low mode high mode นะครับ low mode 15 องศา high mode 25 องศานะครับ ที่ต้องเฉียงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทำลายคนสงสัย มันทำให้ body posture ในการทำงานอ่ะลักษณะการทำงานเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ Office syndrome ก็จะน้อยลงนะฮะ และตัวนี้มัน cooling ด้วยทำให้ลดถึง 6-8 องศาดีทีเดียว น้ำหนักเบาติดแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่มีเลยนะครับ ติดง่ายถอดได้ด้วย รับน้ำหนักได้ถึง 18 ปอนด์เลยนะฮะ ไอตัว M1 Max ของผมสบายบือแล็ปท็อปมันรับถึง 16 นิ้วอะถ้าใครใช้ 16 แล้วต่ำกว่านั้นได้หมดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้นะ เป็น cooling laptop stand ที่เป็น Kickstarter ที่คนแบบใช้กันเป็นล้านๆคนเลยนะ ผมถือว่าโอเค ชอบมากตัวนี้อันหนึ่งนะครับ ไหน ๆ จะมี stand แล้วแม่งก็ cool ไปด้วยแล้วกันนะวะ
เอาบอกหรือยังตัวนี้กันรอยได้ดีขึ้น 10 เท่า กันน้ำกันน้ำมันได้ด้วย เช็ดออกง่ายครับ
โอเค Moft พี่ไปก่อนนะคะสวัสดีครับคุณจูนีน่าครับใครจับใคร
ใคร จับใคร
จับใคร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 คิดถึงจูเลน่าเลยฮะ อยากซื้อก็กดข้างล่างไป Kickstarter เลย ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อฮะ ง่ายๆ จบไม่ป้ายยาละ ถ้าคุณใช้ PC Notebook ที่ตูดมีช่องระบายอากาศใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้